You're no good. You just wanna be bad all of the time. I came by and
แล้วแน็ทอ่ะทำไมถึงเลือก เอส เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า
มันเป็นรถที่ขับขี่สบายนะครับ ด้วยท่านั่งที่ผมว่ามันลงตัวนะ ไม่เมื่อย เวลาขี่ไปไหนไกลๆก็ยังไหวอยู่นะครับ ระยะทาง สองถึงสามร้อย กิโลเมตรก็ยังยังนั่งได้นะ
I tried to tell you, tried to sway you right back in my arms.
แล้วเอาคันนี้ไปเที่ยวตลอดเลยเหรอ
เวลาหยุดทุกๆเดือนผมก็จะใช้ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าห้า คันนี้เที่ยวตลอดเลยครับ
คันเนี้ยแต่งอะไรไปบ้างอะพี่
พี่ชอบเที่ยวก็เลยชอบแต่งอะไรที่แบบเห็นชัดๆ ก็มีสีตัวถังแล้วก็เบาะที่สำคัญคือพี่ติดแหลกข้างมาเพื่อใส่กระเป๋าเดินทาง เวลาแบกของสัมภาระเราจะได้ไม่เมื่อยหลัง
แล้วพี่ประทับใจอะไรคันนี้มากที่สุดอะ
ส่วนตัวเนี่ยผมทำร้านอาหาร ก็เจ้า เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าห้า คันนี้พาผมไปในที่ต่างๆ ผมก็ได้ไปเจอวัตถุดิบต่างๆ เอามาปรุงอาหารแล้วก็ได้วิธีสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ อยู่ตลอดครับ
เราเริ่มหลงรักมันหรือยัง เอส เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า คันนี้
ตอนเด็กเนี่ยรถคันแรกที่ใช้ออกทริปอ่ะมันก็เป็นรถคลาสสิกอะครับ ก็เลยจำภาพนั้นมาว่ารถคันต่อไปอ่ะที่เราจะใช้เนี่ย ก็อยากจะให้มีความคลาสสิกปนเข้ามาบ้าง คันนี้มันลงตัวจริงๆ มันพาผมไปเที่ยวแถมด้วยประสบการณ์ในการทำงานใหม่ๆ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าห้า คันนี้มันพาชีวิตผมไปได้ไกลกว่าจริงๆ
Just can't make it, you're no good. You just wanna be bad all of the time. I try to tell you, try to sway you right back in my arms.
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ